สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยหลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในกราฟฟังได้ค่ะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ดาวพระราหูเจ้าเรือนการงานของคุณนะคะ โคจรเป็นเทวีโชค ไปอยู่ร่วมกับดาวอังคารเจ้าเรือนปัตตนิค่ะ แต่ก็ไปอยู่ในภพวินาศนะคะ ส่วนในภพกรรมะเรือนการงานนั้นมีดาวพระเกตโคจรอยู่ค่ะ ส่งผลให้ในเรื่องการงานของคุณนั้นจะมีความสำเร็จดี การติดต่อการเจรจาค้าขายต่างๆ หรือไปเจรจาในเรื่องของธุรกิจการงาน จะได้รับการตอบรับอย่างดีค่ะทำให้คุณนั้นมีผลงานเป็นที่ยอมรับ คุณจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการงาน และก็ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานเป็นในทิศทางที่ดีกับตัวคุณค่ะ และคุณนะคะจะได้รับความสำเร็จได้รับความก้าวหน้าทางในเรื่องของการงานและก็ชีวิตมากขึ้นด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องมีการปรับตัว อย่าไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆนะคะ ขอให้คุณมีความมั่นใจว่ามีสิ่งที่ดีรออยู่ค่ะ ดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะในตำแหน่งโยกหลังลัคนา คุณเองยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ พยายามอย่าไปยุ่งกับงานของคนอื่นค่ะ อย่าไปออกความคิดเห็นในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะคะ จะต้องรู้จักการวางตัว อย่าทำอะไรที่เป็นการข้ามหน้าข้ามตาผู้อื่นค่ะ เพราะจะทำให้คุณเกิดศัตรูในที่ทำงานได้นะคะ และในทางกลับกันนะคะ ถ้าคุณวางตัวดี ก็จะทำให้คุณเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงาน แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือให้ได้รับความสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และสำหรับในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ ดาวพุธเจ้าเรือนการเงินของคุณโคจรไปอยู่ในภพพันธุ ส่วนดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนของคุณนั้นก็ไปโคจรอยู่ในภพกดุมภะเรือนการเงิน และดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนลาภะก็โคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี อยู่ในภพลาภะค่ะ ส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ จะมีวาสนาดีในเรื่องการเงินค่ะ คุณจะหาเงินเก่ง หยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ รู้จักสร้างรายได้ทำให้คุณมีเงินทองเข้ามาให้ใช้ตลอดค่ะ การเงินมีสภาพคล่องดีมากขึ้นนะคะ และชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ก็มีโอกาสจะได้เงินพิเศษ หรือได้เงินมาแบบที่คุณไม่คาดคิดด้วยค่ะ รวมทั้งจะมีโชคลาภการเงินจากการเสี่ยงโชคนะคะ หรือว่ามีลาภผลต่างๆเข้ามาตลอดค่ะ และชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ มีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถยนต์ที่ดิน สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ จะนำมาซึ่งรายได้การเงินให้กับคุณด้วยเช่นกันค่ะ หรือหากคุณอยากจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินก็มีโอกาสจะสำเร็จสมปรารถนาค่ะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ ดาวอังคารดาวเจริญปัตตนิเรือนความรักของคุณโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวพระราหูคู่ธาตุลมในภพวินาศชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะที่ยังโสด เดือนนี้มีโอกาสจะมีคนเข้ามาพูดคุยมาชอบพอถูกใจกันค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่คุณนั้นรู้สึกดีนะคะ แต่ก็ให้ระวังนะคะ อย่ารีบร้อนตัดสินใจ เพราะดาวพระราหูกับดาวอังคารที่โคจรอยู่ในภพวินาศนะคะ คุณมีโอกาสจะตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดได้ง่ายค่ะ และชาวลัคนาราศีพฤษภที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วนะคะ ในเดือนนี้ให้ระวังในเรื่องของมือที่ 3 จะทำให้คุณกับคนรักนั้นมีปัญหากันได้ค่ะ ต้องมีความตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมนะคะ จะไม่ทำให้คุณตัดสินใจผิดค่ะ และในเดือนนี้นะคะ คุณกับคนรักอาจจะมีภาระหน้าที่ในเรื่องของการงาน ที่ทำให้คุณทั้งคู่ไม่ค่อยได้เจอกันค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ